เดี๋ยวมาดูนะ เอ็ม วัน สิบเก้า นะสเต็ปซิ่งนะควันสวยๆนะ คันนี้เป็นเทอร์โบแปรผันนะ ร้อยยี่สิบนะหนักๆนะ จูนครบปลดทุกอย่างนะคันเร่งดีแม็กนะเดี๋ยวดูแสงตัดกันนะ ตัดลั่นๆนะคันเร่งไวๆนะ นี่นะครับแรงม้าที่ได้นะ ก่อนจูนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะแรงบิดสี่ร้อยสี่สิบสองนะ หลังจูนขึ้นมาสองร้อยเก้าสิบห้านะ แรงบิดเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะ สีน้ำเงินจะเป็นก่อนจูนนะหลังจูนนะแตกต่างชัดเจนนะ เทอร์โบเดิมนะ remap อย่างเดียวนะสองร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะ